ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้พบกับ Shadow TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่นแบบเนื้อเรื่องกันจะมาแนะนำเนื้อเรื่องว่าต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกที่ต้องทำก็คือเคลียร์แต่ละด่านให้มันเสร็จๆไป ซึ่งแต่ละด่านก็จะมีภารกิจให้เราทำไปเรื่อยๆ ครับ ซึ่งด่านแรกก็มาดูกันเลย นี่เริ่มเล่นด่านแรกก่อน อย่างแรกนะครับก็คือต้องขึ้นไปข้างบนนะเนี่ย ซึ่งข้างบนก็จะมีอาวุธอยู่ มีแค่ข้างบนแหละที่เหลือก็เป็นพวกยา มีอยู่แค่7นัด อย่างแรกที่เขาให้เราทำก็คือฆ่าซอมบี้ครับ ฆ่าเรื่อยๆ ยิงกระสุนจนหมดนะมั้ง ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วมันจะมีภารกิจต่อไปให้ทำขึ้นเอง นี่แบบนี้เลย บง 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 <laughs> แล้วนะครับ พอเราฆ่าซอมบี้เสร็จมันก็จะมีมาเพิ่มเรื่อยๆจนกว่า มันจะสำเร็จภารกิจให้เรานั่นเอง แล้วก็ยิงมันไปเรื่อยๆนะครับ ยิงมันไปเรื่อยๆเลย อย่าไปหยุด อย่าไปหย่อน ยิงกว่ามันจะตายนะครับ พอเหลือ3นัดเสร็จเราต้องยิงให้มันกระสุนก็มันจะหมดอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีภารกิจต่อไปให้ขึ้นให้ทำ แล้วจะผ่านด่านได้ บง เอื้อ โดนตี โดนตี เอื้อ บง เนี่ยพอสุดแล้วหมดเสร็จ Save your kill get your gun from อะไรสักอย่างจากมัน ที่คือเครื่องถือขาวนี่คือเคลียร์ครับ ต่อไปเมื่อเราเอากระสุนหมดแล้ว ไอประตูที่อยู่ข้างล่างเราก็จะสามารถเปิดได้ครับ ประตูใต้ดินนั่นเอง จริงๆเราไม่ได้เปิดหรอก มันมีซอมบี้อยู่ข้างใต้ แล้วมันก็มาเปิดให้เรา ครับ ข้างใต้นี้ก็จะมีกุญแจครับ แล้วก็เก็บกุญแจมา เอื้อ โดนตีอีกแล้ว <laughs> เอาแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องรีบไปที่บ้านหลังนั้นอย่างด่วนเลยนะครับ และก่อนที่เราจะไปต้องเคลียร์พวกซอมบี้ข้างนอกก่อน มันจะได้ตามเข้าไปช้าหน่อย นะครับ พอเราถ่วงเวลาเสร็จแล้ว แล้วก็เข้าไปในบ้านปิดประตูครับ ในนี้ก็จะมีพวกอาวุธอะไรที่พอเราใช้ได้ พอเสร็จก็จะมีภารกิจต่อไป ให้ทำ เอ้ย ว้าว ใช้ได้ ใช้ได้เลยปืนนี้ โดนใจ โป้ง ภารกิจต่อไปคือฆ่าซอมบี้ให้หมดนะครับ เฮ้ย ทำไมตายยากจังวะ เฮ้ย เฮ้ย จากนั้นก็คือฆ่าซอมบี้หมด ปัก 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 เรียบร้อย นะครับ พอเราจัดการเสร็จ มันก็จะมีตรงนี้เอง ซอมบี้มันจะพังประตูออกมา จะพังกำแพง นั่นไงครับ โอ้โห นี่พังกำแพงแล้วมันจะบ้าพลังไปไหนวะเนี่ย ครับ ซึ่งเราก็เมื่อพังเสร็จทีนี้ก็จะมีอุปกรณ์ยานู่นนี่นั่นนู่นนี่โน่นให้ครับ ซึ่งมันจะมีสิ่งนี้อยู่ก็แรงกว่านั้น แต่ก็ยังไม่ถึงแรงที่สุดนี่ก็จะมีกระสุนมียาอะไรให้เราใช้ไปเพื่อประทังชีวิตเอาไว้ จากนั้นแล้วก็เคลียร์ซอมบี้ให้หมดนะครับ เมื่อเคลียร์ซอมบี้หมดเสร็จ มันก็จะ จบด่าน แล้วก็ไปด่านที่2กัน ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ก็ มาสอนกันง่ายๆเพียงแค่นี้แล้วกัน ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็กดไลค์มีให้ผู้ทำคลิปมีกำลังใจทำต่อไป เนื่องจากคลิปก่อนๆมาก็รู้สึกว่าคนดูเยอะนะ แต่ dislike มันเยอะกว่าไลค์ไงไม่รู้ ก็รู้สึกเหมือนจะหมดกำลังใจในการทำไปเลยเนี่ยขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ